สวัสดีครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ จะมี สอง แมตช์ เกมพรีเมียร์ลีกวันนี้ที่จะพูดคุยกันนะครับ เกมระหว่างเชลซีเจอกับบอร์นมัธรวมไปถึง manchester united ที่จะเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยนะครับ ก็ย้ำเตือนกันเหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากจะไปดูฟุตบอลที่อังกฤษนะครับ ผมมีบริษัททัวร์อย่างบริษัทเรียลแฟนแนะนำนะครับ แล้วเราจะมีโปรแกรมไปดูถึง สี่ แมตช์ครับทางลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูติดตามรายละเอียดได้ในท้ายคลิปเลยนะครับอ่ะมาพูดถึงเกมคู่หลักที่เราจะวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ เป็นเกมระหว่าง manchester united เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจของแมนยูนะครับ เพราะว่าตลอดเดือนเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยที่ได้โอกาสในการ ปิดลีกแล้วก็ไปแข่งฟุตบอลโลกนั้นเนี่ยเอริกเทนฮากก็ได้ทำความเข้าใจแล้วก็มีโอกาสได้ เหมือนกับเซตทีมจริงๆจังๆสักทีหนึ่งนะครับ โอเคแหละอาจจะมีผู้เล่นบางคนไปเล่นฟุตบอลโลก แต่ว่า มันก็ยังดีกว่าในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่โอ้โหเริ่มไปแล้วผู้เล่นบางคนยังไม่พร้อมผู้เล่นบางคนย้ายมาทีหลังซะอีกนะครับ ก็ความเข้าใจต่างๆมันมากขึ้นแน่นอน ดังนั้นแมนยูหลังจากนี้ไปน่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามเลยนะครับว่าฟอร์มจะดีขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน กับเกมวันนี้เนี่ยสภาพทีมก็ลงตัวขึ้นเยอะนะครับผู้เล่นอย่างแฮร์รี่แม็กควายก็พร้อมที่จะสตาร์ทได้แอนโทนีเล่นเป็นสำรองในเกมล่าสุดก็พร้อมที่จะสตาร์ทได้นะครับ อาจจะมีปัญหาหน่อยก็คือดิโกดาโลนะครับแบ็คขวา ที่ก็ น่าจะยังไม่เต็มไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเท่าไหร่ แต่ทีมก็ใช้อารอนวานบิซาก้าในเกมคาราบาวคัพแล้วก็มีแอสซิสต์ด้วยนะครับอารอนวานบิซาก้าตอนนี้ก็พยายามที่จะเร่งฟอร์มขึ้นมาเพื่อจะให้เหมือนซื้อใจเอริกเทนฮากให้ได้นะครับดังนั้นพอมีโอกาสเขาก็ดูจะมีความมุ่งมั่นแล้วก็พยายามเป็นพิเศษ ดังนั้นช่วงนี้ผมเชื่อว่าในช่วงเวลาที่ดาโลยังไม่ค่อยพร้อมวานบิซาก้าจะเป็นตัวเลือกที่สำคัญก่อนนะครับคู่เซนเตอร์ลินเดเลฟก็เล่นกับแม็กควายนะครับก็ต้องรอดูแหละแม็กควายกับเกมที่ กับสีเสื้อ manchester united นะครับการเล่นกับทีมชาติอังกฤษยอดเยี่ยมมากๆมาเล่นกับแมนยูเขาจะทำความกดดันต่างๆที่มันเคยถาโถมมาก่อนหน้านี้เนี่ยให้หายไปได้หรือเปล่ากลับมาเป็นแม็กควายที่ไว้ใจได้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามนะครับส่วนทางซ้ายก็น่าจะเริ่มจากลุคชอไปก่อนนะครับตรงกลางคาเซมิโร่ไม่ต้องเล่นเป็นกลางรับแล้วนะครับก็มาเล่นเป็นอ่าขอไปไม่ต้องเล่นเซนเตอร์ละวันนี้มาเล่นเป็นกลางรับร่วมกับคริสเตียนเอริกเซนได้เลยนะครับขยับขึ้นไปในแผงเกมรุกก็แอนโทนี แรดฟอร์ด มาซิยาลแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสน่าจะเป็น shape นี้นะครับสำหรับปีศาจแดง manchester united เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับฟอเรสต์ก็ต้องบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่อาจจะคล้ายๆกับแมนยูอย่างหนึ่งก็คือทีมพอเปิดซีซั่นมามีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเยอะนะครับดังนั้นเวลาของการปรับตัวเข้าหากันเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นการใช้ช่วงเวลาของฟุตบอลโลกทำให้ทุกอย่างมันน่าจะดูลงตัวขึ้นแต่วันนี้ปัญหาก็มีนะครับเพราะว่าผู้เล่นใน ตำแหน่งผู้รักษาประตูอย่างดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยเจอกับต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างแมนยูก็ลงสนามไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องมาปรับมาเป็นเวเฮเนซี่เล่นแทนนะครับที่เหลือพวกทัฟโฟโลทางซ้ายแซกโอริเย่ทางขวาพวกตรงกลางเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าชิคุกุยาเต้มีปัญหาการบาดเจ็บติดมาจากฟุตบอลโลกนะครับแต่ว่าถ้ามองไปถึงตัวอื่นๆที่ก็เล่นได้ดีอย่างเลโมฟอยเลอร์ก็พร้อมจะเป็นหลักได้อยู่แล้วเจสซี่ลินการ์ดนี่จะยืนเป็นตัวรุกเลยนะครับอยู่หลังตัวอันตรายอย่างอโวนิยีแล้วก็รวมไปถึงเบรแดนจอห์นสันก็น่าจะประมาณนี้สำหรับทีมของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับอย่างที่เรียนไปครับแมนยูต้องอาศัยจังหวะแบบนี้แหละครับจังหวะที่ ทีมเนี่ย เรียกได้ว่ามีเวลาในการปรับแต่งเข้าหากันตัวที่ก่อนหน้านี้เจ็บบ้างไม่พร้อมบ้างในแผงเกมรุกอย่างพวก มาซิยาอย่างพวกแรดฟอร์ดก็ต้องพยายามแสดงให้เห็นแล้วแหละว่าเออ ถึงเวลาที่ได้โอกาสจริงๆแล้วเนี่ยทีมจะ พึ่งพาพวกเขาได้มากแค่ไหนนะครับไม่มีปัญหาของโรนัลโดมาให้ทีมโดยรวมปวดหัวอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นวันนี้ผมมองเลยครับว่า manchester united จะทำได้ดีมากๆนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เองอาจจะมีการปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้นก็จริงแต่ว่าดูแล้วก็ต้านแมนยูลำบากครับผมมองว่าแมนยูจะเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ไม่ยากนะครับนั่นคือทีเด็ดที่ฝากไว้ในวันนี้ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือเชลซีนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่เกรแฮมพอตเตอร์โอ้โหก่อนจะเบรกฟุตบอลโลกไปเนี่ยฟอร์มแย่มากนะครับนั้นการเบรกฟุตบอลโลกก็เป็นจุดดีของพวกเขาที่จะทำให้กลับมาตั้งหลักกลับมามีสมาธิแล้วก็โฟกัสกับการเริ่มต้นใหม่นะครับสภาพทีมของทีมดีขึ้นด้วยนะครับผู้เล่นอย่างลีสเจมส์ที่ก็เจ็บไปก่อนหน้านี้ก็พร้อมที่จะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้แล้วแต่ว่าพอตเตอร์เองก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของลีสเจมส์ว่าอาจจะต้องพยายามดูเรื่องของเวลาในการเล่นหน่อยนะครับไม่อยากจะสุ่มเสี่ยงใช้ลีสเจมส์เยอะจนเกินไปเพราะช่วงนี้เกมมันชุกด้วยนะครับมีสามเกมในรอบประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ ก็อาจจะต้องละเอียดหน่อยในการใช้ลีสเจมส์ส่วนพวกที่เหลือเตียโกซิวากลับมาจากฟุตบอลโลกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีคูลิบาลีมี ชาโลบาทางซ้ายคือคูเรยาตรงกลางก็กองเต้ยังไม่พร้อมนะครับก็ต้องใช้กาลาเกอร์เล่นคู่กับจอร์จินโยส่วนตัวรุกตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านี่แหละเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ตัวเองของเปียร์อเมริกโอบาเมยังนะครับก่อนฟุตบอลโลกนี่โอ้โหฟอร์มไม่ดีอยู่ซะเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้อาร์มาโดโบย่าเจ็บไปแล้วนะครับเหลือแค่โอบาคนเดียวนั่นแหละก็ต้องรอดูว่ามาเล่นร่วมกันกับเมสันเมาส์ร่วมกับราฮีมสเตอร์ลิงจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้เจอกับบอร์นมัธครับบอร์นมัธก็ถือว่าเป็นทีมที่ลุ่มๆดอนๆนะครับบทจะดีก็ดีใจหายบทที่จะแพ้ก็แพ้ง่ายๆเหมือนกันนะครับวันนี้ตัวหลักๆที่จะลงเล่นก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ว่าทีมจะใช้แท็กติกแบบไหนนะครับพวกเขามีอย่างพวกเจฟเฟอร์สันเลอมาทำเกมตรงกลางแล้วก็ดูหนักแน่นใช้ได้นะครับดังนั้นดูแล้วเกมนี้อาจจะสู้กับเชลซีได้บางช่วงบางตอนแต่ผมยังมองว่าถ้ามองถึงความสม่ำเสมอทั้งหมดนะครับเชลซีเนี่ย มันต้องมันต้องมาแล้วแหละกับวิธีการของเกรแฮมพอตเตอร์กับตัวผู้เล่นที่มีอยู่นะครับโอเคแหละกองหน้าอาจจะยังไม่ได้ไม่ใช่แค่กองหน้าแหละพวกตัวรุกทั้งหมดข้างบนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่เปรี้ยงปร้างสักเท่าไหร่ แต่ว่าผมยังเชื่อว่าเกมนี้ค่อยๆนวดแล้วก็ผมยังมองทีเด็ดของตัวที่ comeback กลับมาอย่างลีสเจมส์นะครับผมว่าเจมส์เนี่ยมีส่วนร่วมกับ เกมรุกของเชลซีในแต่ละนัดที่เขาลงเล่นเยอะมากพอไม่มีลิสเจมส์ทุกอย่างมันก็ดูหายไปเลยนะครับการเติมเกมรุกอยู่ทางด้านข้างของเชลซีเนี่ยนั้นพอมีลิสเจมส์โอเคละบวกกับเมสันเมาท์ที่ก็น่าจะมาแบบที่ มีความมั่นใจไม่น้อยเลยทีเดียวหวังแค่ว่าโอบาเมยังเนี่ยจังหวะสุดท้ายแบบหาพื้นที่แล้วก็ยิงประตูให้ได้หน่อยผมว่าก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับเชลซีในวันนี้นะครับผมยังมองถึงการที่ผู้เล่นได้ เก็บตัวได้อยู่กับเกรแฮมพอตเตอร์ในช่วงเวลาที่พักเบรกฟุตบอลโลกเนี่ยมันน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังถึงวิธีการที่มันดีขึ้นนั้นเกมคู่นี้ผมก็ยังเชื่อว่าเชลซีน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับก็อย่าลืมครับฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับทีเด็ดฟุตบอลเราจะมาที่ช่องนี้เป็นประจำรวมไปถึงการวิเคราะห์วิจารณ์ต่างๆมุมต่างๆของฟุตบอลได้เลยครับกับช่อง wowfootball แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับท้ายคลิปแฟนแมนยูเอ่ยแฟนลิเวอร์พูลเอ่ยหรือว่าใครอยากไปดูบอลที่อังกฤษนะครับติดตามรายละเอียดได้เลยนะครับกับทาง Real Fan นะครับบริษัทที่ช่ำชองในการดูฟุตบอลต่างประเทศเป็นอย่างมากนะครับมีทริปดีๆมีทัวร์ดีๆพร้อมจะเสิร์ฟทุกท่านรออยู่แล้วครับสำหรับช่วงนี้ผมวาวจารุวัฒน์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนบอล manchester united ห้ามพลาดเลยนะครับกับทริปชมฟุตบอลบิ๊กแมตช์แบบดูกันสี่คู่ซ้อนๆเลยครับที่ประเทศอังกฤษนะครับเป็นสองแมตช์สำคัญของลิเวอร์พูลแล้วก็สองแมตช์สำคัญของ manchester united นะครับสองแมตช์ของลิเวอร์พูลนี่ก็จะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับแล้วก็รวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับที่ลิเวอร์พูลจะเล่นในบ้านพบกับเรอัลมาดริดใครที่เกมสำคัญของแมนยูสองเกมก็คือการเปิดบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทั้งสองนัดนะครับในการพบกับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็รวมไปถึงเกมฟุตบอลยูโรปาลีกที่จะเจอกับบาร์เซโลนานะครับพิเศษนะครับคุณจะเลือกดูทั้งสี่แมตช์หรือว่าจะดูแค่สองแมตช์เฉพาะของลิเวอร์พูลหรือว่าของ manchester united ก็ได้นะครับแถมเราเพิ่มเติมด้วยการท่องเที่ยวสถานที่สำคัญของทั้งกรุงลอนดอนทั้งเมืองลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์มีแวะไปลีดส์ให้ด้วยนะครับเราพักโรงแรมระดับสี่ดาวเลยครับเดินทางวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง นะครับหรือว่าจะแอด ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ Real Fan เจ็ดแปดเก้า นะครับ ก็นำโดยบริษัท Real Fan ครับผู้ช่ำชองเรื่องการดูฟุตบอลต่างประเทศครับ